ต่อไปเราจะดูการทำงานของ B cell ในส่วนที่เป็น humoral response B cell หรือ B lymphocyte เป็นเซลล์เม็ดเลือดขาวชนิดหนึ่งที่เป็นชนิดย่อยของ lymphocyte มันเจริญอยู่ในไขกระดูกหรือใน bone marrow ที่ชื่อของมันมาจาก bursa ผิวเซลล์มีโปรตีนอยู่นับเป็นหมื่นๆอัน โปรตีนชนิดหนึ่งหน้าตาเป็นแบบนี้ เป็นโปรตีนที่มีหลายๆส่วนมาประกอบกันเป็นคอมเพล็กซ์ ส่วนที่เป็นโปรตีนนี้มี4ชิ้น ทั้งคอมเพล็กซ์นี้เรียกว่าแอนติบอดี เป็นชนิดที่เกาะอยู่กับผิวเซลล์ หรือเรียกว่า membrane bound antibody แอนติบอดีมาจากไหน มันมีบทบาทยังไง เอาไว้เล่าให้ฟังในตอนต่อไปนะคะ ตอนนี้ให้ทราบเพียงว่าแอนติบอดีเป็นไกลโคโปรตีน เพราะมันมีคาร์โบไฮเดรตอยู่ด้วย แต่องค์ประกอบส่วนใหญ่เป็นโปรตีน จึงเรียกว่าอิมมูโนกลอบูลิน ส่วนแอนติบอดีใช้เรียกเมื่อมันทำหน้าที่เป็นภูมิคุ้มกัน ซึ่งบนผิวของ B เซลล์มีอิมมูโนกลอบูลินเสียบอยู่ ถ้าพูดถึงแอนติบอดี คนทั่วไปจะนึกถึงส่วนที่ล่องลอยอยู่ในพลาสมา กลับมาดูที่อิมมูโนกลอบูลินหรือแอนติบอดีที่เกาะบนผิวของ B เซลล์เป็นแอนติบอดีที่น่าสนใจเป็นอย่างยิ่ง กับบทบาทของมันในการตอบสนองต่อเชื้อโรค บนผิวของแต่ละ B เซลล์จะมีแอนติบอดีชนิดเดียวกันเท่านั้นที่เกาะอยู่ B เซลล์อื่นก็มีแอนติบอดีที่ผิวเซลล์ แต่จะมีส่วนที่แตกต่างกันออกไป ส่วนที่เป็นสีเหลืองยังคงเป็นโปรตีนที่เหมือนเดิมนะคะ ส่วนที่น่าสนใจอยู่ตรงส่วนปลายของแอนติบอดีเป็นบริเวณที่เรียกว่า variable region เพราะความหลากหลายของมัน ตรงที่ระบายสีชมพูกับอีกส่วนหนึ่งที่ระบายสีม่วง ระบายใหม่นะคะ ผิดบริเวณ ส่วน variable คือส่วนที่ระบายสีชมพู ดังนั้นแอนติบอดีทุกอันบน B เซลล์เดียวกันมีส่วน variable เหมือนกัน B เซลล์อื่นก็มี variable region ของเซลล์เดียวกันเหมือนกัน แต่จะแตกต่างจาก B เซลล์อื่นๆ ดังนั้น B เซลล์แต่ละเซลล์มี variable region แตกต่างกันออกไป ซึ่ง variable region นี้มีความแตกต่างกันได้มากถึงนับเป็นล้านล้านแบบ หรือสลับกันได้มากถึง 10 ยกกำลัง 10 แบบ บริเวณนี้มีความสำคัญในการตอบสนองต่อสิ่งแปลกปลอมหรือเชื้อโรคที่เข้ามาในร่างกาย มันสร้างจากยีนของ B เซลล์ที่อยู่บน DNA ในนิวเคลียสของเซลล์ ทั้งสองเซลล์นี้เป็น B เซลล์เหมือนกัน มาจากเซลล์ตั้งต้นเดียวกัน ตั้งแต่เริ่มสร้างเป็น B เซลล์ ดังนั้นมันจึงควรมี DNA ที่เหมือนกัน แต่ทำไมมันสร้างโปรตีนได้ต่างกัน มันเปลี่ยนยีนได้อย่างไร ในช่วง development หรือช่วงเจริญเติบโตของ B เซลล์ที่มีการแบ่งเซลล์ของลิมโฟไซต์เพื่อเจริญไปเป็น B เซลล์ที่อยู่ใน bone marrow ในขณะนั้น ยีนที่กำหนด variable region นั้น มันกระจายอยู่หลายตำแหน่งบนสาย DNA เมื่อสร้างเป็น variable region ก็จะมีการดึงเอาตำแหน่งส่วนย่อยๆนี้เข้ามารวมกลุ่มกัน สร้างได้แบบเป็น combination ที่แตกต่างกันออกไป ดังนั้นต่างเซลล์กัน variable region ก็จะไม่เหมือนกัน แต่จะเหมือนกันในเซลล์เดียวกัน หรือเซลล์ที่แบ่งตัวมาจากกลุ่มเดียวกัน จึงเป็น B cell diversity หมายถึงมีความหลากหลายที่มาจากความหลากหลายของส่วน variable region ถ้ามีไวรัสหรือแบคทีเรียเข้ามาในร่างกาย ซึ่งเราก็ไม่รู้ว่าเชื้อโรคแบบไหนจะเข้ามาในร่างกายของเรา ระบบภูมิคุ้มกันของเราก็จะต้องอาศัย T เซลล์ที่จะมาบอกได้ว่าเป็นเชื้อโรคแบบใด T เซลล์จับกับเชื้อโรคนั้นแล้วมาบอก B เซลล์ที่ variable region ว่าสิ่งนั้นคืออะไร แล้วถ้าไวรัสที่เข้ามาในร่างกายเป็นชนิดใหม่ที่ยังไม่เคยเข้าสู่ร่างกายมาก่อน หรือเป็นชนิดใหม่ของโลกที่ไม่เคยเห็นมาก่อน B เซลล์ทุกแบบก็จะเข้ามารุมไวรัสโดยใช้ส่วน variable region ที่แตกต่างกันอย่างหลากหลาย ที่ส่วนปลายของแอนติบอดีที่ตอนนี้มันทำหน้าที่เหมือนเป็น receptor สมมุติว่าเซลล์นี้สามารถจับกับบางส่วนที่ผิวของไวรัสได้ ส่วนที่มันจับได้เป็นโปรตีนบนผิวไวรัส หรืออาจเป็นบางส่วนบนผิวของแบคทีเรียที่อาจไม่เป็นโปรตีนก็ได้ บริเวณที่ variable region จับได้ เรียกมันว่า epitope เมื่อ variable region ของ B cell นี้จับกับส่วนแปลกปลอมของเชื้อโรค อย่าลืมนะคะว่า B cell อื่นจับไม่ได้ เพราะ variable region ของมันไม่จำเพาะกับส่วนแปลกปลอมนี้และมีรูปแบบ variable region ได้มากถึงเป็นล้านล้านแบบที่อาจจะมีสักแบบหนึ่งที่จับกับส่วนแปลกปลอมนี้ได้ การตอบสนองแบบนี้เกิดขึ้นได้เองโดยการทำงานของ B cell ที่มี variable region แตกต่างหลากหลาย จึงเรียกการตอบสนองแบบนี้ว่า self-responding combination แล้วมันจะจับกับเซลล์ของร่างกายเราเองไหม Variable region จะจับกับบริเวณเล็กๆของเชื้อโรคบางชนิดเท่านั้น มันจับไวรัสบางชนิดหรือจับแบคทีเรียบางชนิดเท่านั้น แล้วเมื่อ B cell จับกับสิ่งแปลกปลอม มันก็เป็นผู้โชคดีที่จับสิ่งแปลกปลอมที่ไม่เคยรู้จักมาก่อนได้ เท่ากับว่ามันถูกกระตุ้น กิจกรรมต่อจากนี้ยังมีอีกหลายขั้นตอนขอยกไว้ก่อนนะคะ เพราะมันต้องการความช่วยเหลือจาก Helper T cell ด้วย แต่ในที่นี้จะสรุปไว้เพียงว่ามันถูกกระตุ้นเพื่อให้มีการตอบสนองต่อเชื้อโรคที่มันจับได้ โดยการใช้ variable region ในการจับกับสิ่งแปลกปลอม ถ้าดูภาพในตำรา Immunology จะเห็น Helper T cell อยู่กับ B cell ด้วยเสมอ เมื่อ B cell ถูกกระตุ้น เซลล์ที่ถูกกระตุ้นจะเริ่มเพิ่มจำนวนตัวเอง โดยการแบ่งเซลล์ เรียกกระบวนการนี้ว่า โคลนนิ่ง เป็นการเพิ่มจำนวนเฉพาะเซลล์ที่ถูกกระตุ้น โดยการจับกับสิ่งแปลกปลอม ดังนั้นทุกเซลล์ที่เพิ่มจำนวนขึ้น จึงมีแอนติบอดีแบบที่มี variable region จำเพาะกับสิ่งแปลกปลอมชนิดนั้นเท่านั้น จากนั้น B เซลล์เหล่านี้จะมี differentiation คือการเปลี่ยนสภาพเซลล์เพื่อไปทำหน้าที่เฉพาะ โดย differentiate หรือเปลี่ยนแปลงไปเป็นเซลล์2กลุ่ม กลุ่มหนึ่งเป็น memory cell เป็นเซลล์ที่มีอายุยืนยาว และมีแอนติบอดีที่มี variable region จำเพาะต่อสิ่งแปลกปลอมชนิดนั้นอยู่บนผิวเซลล์ ที่จะทำหน้าที่เป็น receptor ต่อไป ดังนั้น เมื่อเชื้อโรคชนิดเดิมเข้าสู่ร่างกายอีกครั้งหนึ่ง Memory B Cell ก็สามารถเข้าไปรุมจับกับสิ่งแปลกปลอมนั้นได้ทันที เพื่อกำจัดมันออกไป อีกชนิดหนึ่งที่มัน differentiate ไปก็คือ effector cell หน้าที่ของมันคือมันจะเปลี่ยนไปเป็นเซลล์ที่เรียกว่า plasma cell เซลล์นี้จะทำหน้าที่ในการผลิตแอนติบอดีแล้วปล่อยออกไปข้างนอกเซลล์ แอนติบอดีที่มันสร้างขึ้น ก็เป็นชนิดเดียวกัน กับที่อยู่บนผิวของ Memory B Cell ที่มี Variable Region จำเพาะกับเชื้อโรคหรือสิ่งแปลกปลอมชนิดนั้นๆ พลาสมาเซลล์เหล่านี้สามารถสร้างแอนติบอดีได้ 2,000 โมเลกุลใน 1 วินาที ดังนั้นจึงมีแอนติบอดีมากมายมหาศาลลำเลียงไปตามกระแสเลือดไปยังเนื้อเยื่อต่างๆของร่างกาย นี่คือที่มาของคำว่า humoral system เมื่อไวรัสชนิดเดิมเข้ามาในร่างกายของเราอีกครั้งหนึ่ง Effector cell ก็จะถูกกระตุ้นให้เปลี่ยนเป็น plasma cell แล้วสร้างแอนติบอดีจำเพาะออกมา แอนติบอดีไปจับกับไวรัสนั้น ได้อย่างจำเพาะ แล้วไวรัสเหล่านี้ก็จะถูกกำจัดโดยมีฟาโกไซต์มาจับกิน ในการจับของฟาโกไซต์ ก่อนที่จะกิน กระบวนการนี้มีชื่อว่า opsonization เป็นการเติมโมเลกุลบางอย่างที่เรียกว่าออปโซนินเพิ่มเข้ามาตรงบริเวณที่แอนติบอดีจับกับเอพิโทปหรือบริเวณจำเพาะของไวรัสเพื่อให้การจับแน่นหนาขึ้น แต่ยังไงก็ตาม เมื่อแอนติบอดีเกาะอยู่ที่ผิวของมัน ไวรัสพวกนี้ก็ไม่สามารถดำเนินกิจกรรมต่อได้ ไม่สามารถเข้าไปในเซลล์ของเราได้อีก มาดูโครงสร้างแอนติบอดี มันประกอบด้วยโปรตีน 2 ชนิด ชนิดแรกเป็นโปรตีนสายยาว 2 สายเหมือนกัน เรียกว่า heavy chain อีก 2 สายที่เหมือนกันสั้นกว่า เรียกว่า light chain ที่ปลายของสายโปรตีนมี variable region ที่ระบายด้วยสีส้ม แต่ละ variable region จะเกาะกับ epitope ของไวรัส จึงทำให้ไวรัสมาอยู่รวมกันเป็นกลุ่ม ทำให้ไวรัสเข้าไปในเซลล์ไม่ได้ แล้วเมื่อมีออปโซนินเข้ามาเกาะด้วย ฟาโกไซต์ก็จะเข้ามาจับมันกินต่อไป สรุปที่อธิบายมาเรื่อง B เซลล์ได้ว่า บนผิว B เซลล์มีแอนติบอดีที่มี variable region หลากหลายกันออกไป แต่ก็อาจมีสิ่งแปลกปลอมบางชนิดที่ variable region ไม่รู้จักก็ทำให้มันหลุดรอดไปได้ จึงต้องเป็นหน้าที่ของการตอบสนองแบบ cell mediated ในการกำจัดสิ่งแปลกปลอมนั้น เช่น เซลล์มะเร็ง